ได้ สวัสดีครับ ผมบ่าวนัทนะครับ
ผมบ่าววีครับ
วันนี้นะครับบ่าวปีชวนผมมาทงเบ็ดนะ เล็กมาคืนทักผมมาว่าให้ไปโลเกียดมา วันนี้จะมาทงเบ็ด <laughs> ก็มาทงเบ็ดกันที่คลองหลอกไม้นะครับ ตรงนี้
ไม่มีนู่
เตะสวยเลยนะ ไม่รู้ปลาได้ตายอยู่ตวง น่าเป็นปลาดุก
มันไม่มีไม้
พี่ปาเบ็ดมากี่กันเนี่ย
มันไม่มี
เก 20 กัน
ประมาณ 19
กูปามา 15 กัน ไม่รู้เกียดหน้าใหญ่ตายเลยคืน
เราเรียนกูมทิพหลอกว่าไม่ได้
เฮ้ย แต่เดี๋ยวบ่าวปีก็จะตรงไปทางนี้นะครับ ผมก็จะตรงไปทางนู่นนะ แยกกันตรงนะครับ เบ็ดเอามา 15 กันนะ เพราะว่าเหยื่ออย่างน้อยนะครับ ตรงเยอะไม่ได้ เหยื่อลูกเกียด คนก็ลงดอกมาแล้วนะครับ ก็โอเคครับผม ไปเริ่มทงเบ็ดกันเลยว่านะ อ๋อ นู่นใจนะ <laughs> แบบลำไรแบบปลานู่นอะ <laughs> พลัดตัวเดียว
กวยลงก็ครับ
เหยื่อปลานู่นอะ
มาเที่ยวอะไร
ปลาดุก ไปเริ่มตรงเลยวะ ก้นตอกเลยอะ มาดูบ่าวปีปักเบ็ดก่อน ไม่รู้ยังกาตาเลยมั้ง
ไม่ใช่รุ่นเนี่ย แต่พี่มือดี
เสียบนะ เสียบกลางเลย นี่คนเทียบตีกา
นี่นะ
เปลี่ยนสูตรละ ไม่ด้วยนะพี่นะ
มาแบบนี้
เออ เอาเบ็ดมาจัดเลยว่าวันนั้น
เบ็ดดีวันเนี่ยก็เล่น
น้ำใส่คลิปเลย
เนี่ยปลา ปลาดีวน
ปลายังอยู่เลยอะ ไม่อย่างมากอย่างหน่อยก็ไม่รู้ เกลือกล้าได้เลยอะ
ต้องลอยได้ต้องจริง
ปักเบ็ดกันเล็กเกลือกล้าเลยอะ ไอ้เลย วันก่อนนี้ลูกกรอกอยู่แต่ว่านะ ไม่ใช่เห็นแถวนี้เลย เห็นแถวอื่น แต่ว่าในกลองนี้แหละ
เนี่ย
อยู่ตาหน้านู่นแล้วอะ ที่หัวโกงตรงนู้น ที่ป่าปามนู่นนู้น ปลายังอยู่เลยอะ มันนี่ติดเบ็ดไม้นี่แต่ว่า
เมื่อที่เมืองเสียวลาอยู่ข้างนั้น ปลาบวนอยู่ด้วยแม่เคยตุ้งไม่ได้ตัว เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
ไปได้ในหน้าพี่
อืม
พ้นเหลือมานักเลยเว้ย ไปปักเบ็ดมั้งวะ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะไปปักเบ็ดกล้องผมแหละนะครับ คนลุงดอกมาได้บรรยากาศเกินครับผม บรรยากาศแบบว่าปลาออกหากินเลยนะ โอเคครับผมก็ได้ปักเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกล้องบาปี้นะครับว่าบาปี้ปักเบ็ดเสร็จแล้วไหมนะ นี่ปักเสร็จแล้ว ซอยจะไปเล่นน้ำแล้วล่ะ <laughs> แลกกันเลย
ปลาหม้อดิ
ไม่ตายตีกันปลาหมอน
อืม
ยังเริ่มไม่ติด
ได้
ไม่เห็น
อืม
นี่นู้ ปลาดุก
ป่องนะ
ปลาดุกนี่ตำปืนนี่
ป่องเนี่ยทำไรเลย
เอาตำปลาเลยปลาดุกปลา
อืม
ปลาหม้อตัวนึงยังเป็นอยู่
เทดอกเทดอก
อันตาไม่ออกก็ตายแล้วนะ
มัน ดักเลยมันเจ็บ
ปลากินเยอะมั้งมา
ได้ตัว
ฮะ
ได้ตัว
ติดปักไปได้เยอะ
อืม
ได้เลย
อืม
น้อย เห็นกูไม่ได้ที่
แต่ว่าไม่ดี
ปลาก็ยังไม่กินเยอะทีของกู ไม่ตวงเลย อะไรลูกจอนนะ
อืม
มาพี่ได้ตวงเลยนะครับทุกคน ลูกปลาจอนติดเบ็ดตวงเลย มาได้ตีกัดนี่ลูกปลาหม้อตวงละ โอเคครับผมกลับบ้านไปก่อนนะคอยกลับมาดูเบ็ดทีหลังนะครับก็ขึ้น โอเคครับผมได้เวลามาดูเบ็ดแล้วนะ มาดูเบ็ดกล้องบ่าวปีกันก่อน
โอ้ยดูแล้ว ไม่อยู่ได้เองนะ
พี่กันนี้ได้นี่พี่
หาได้ ละ
โยกเลี้ยวอุ้ย ปลาโจรเติบ ใช้ได้ตัวนี้ ได้มาแล้วครับเพิ่มหนึ่งตัว
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
ใส่สวยเลย สวยงามสวยงาม ตัวแรกกล้องบาร์บี้
ตัวนี้ไม่ตีดังเลยเยอะตุ๊บเดี๋ยวตัวตีดัง
ก๋วยใจกับดวงเล็กจังกล้องบาร์บี้วันนี้
ตัวนี้หนูตายเลยเลยไม่ติด
ก้นตอกมาแล้วนี่ แต่ตอนที่เราไม่มาเล่ยังไม่ตอกนะ
อืม
บวกมาเรามาเล่แบตตึงตอกเจ้ย ดีจริงๆก้นนี้
พวกเบี้ยกัน
เอาใส่ลาน <laughs> ห้ามติดแสงเหรอ <laughs> ห้ามติดแสง
มันเบื่อมันติดเต้
อะไรห้ามมีแสง อันปาวิญญาแล้ว กันนี้ ได้ไหม
ได้
ฮู้
ได้ได้
ฮู้พี่
เบลือจัง
<laughs> เอาขึ้นมาละ
ไหวไหม
ไม่กินไม่ติดแบตตี้ ไม่กินเยื่ออยู่เลย
ไม่ติด
ติดทู่นะครับทุกคน ยาวยี่เลย <laughs> เผื่อไม่ติดแบตตี้ รุดเลย <laughs> หูกระติดด้วย นายจ้องตัวแล้วพี่
ตัวนึงกินไม่ได้
ปล่อยนะ
จ้องตัว
นู่ติด
อ่ะลายไม่สาวอุ่น
ปลาโอนเนี่ย <laughs> ปลาโอนกิโลเกียร ยังกันลาว
น่ายากเลยนะเดี๋ยวนี้บ้าน
ปลาโอนตัวนี้ตัวน้อยเนาะ
ทำร้อยตายไปเลยเนาะ
ก็อยากปลาเนื้ออ่อน
มัน
กินลูกเกียดมึงไง แสดงว่าปลาอดยากจังเลย
ตัวได้ไม่ได้บอกเดือดร้ายนี่
ในเมื่อก่อนเยอะเนาะ
มันเด็กหนูอยู่ในน้องนั่นน่ะ
นี่ได้ปลาโอนหนึ่งตัวเลย
ในตัวนี้นักท่องร่ำตัวอะไรที่เก่งเลย
สองตัวแล้วเปิ้นนันมาพี่ รวมจากตอนเย็นตัวนึงกันสาม ปลาหม้อตัวนึงกัน
ที่ปลาหม้อตัว
<laughs> สี่ <laughs> ปลาหม้อกัน เป็นกล้วยให้บาปีก่อน บาปีไม่กล้วย
ตอนนี้มีตัดเลยเพื่อนดิ
กันสุดท้ายแล้วกล้องบ่าวพี่
เครียดเลือดตัวกลาง
ลูกเครียดเลือดแต่กลาง <laughs> ไปดูแบตกล้องผมกันต่อนะครับ15คัน เรือจงเรือกูนายเขานี่พี่
เนี่ยกล้องเราไปร่องตัว
เอาตา
เราได้ร่องตัวเลยแต่ก็
หมดเหยื่อราวกันนี่
มันไม่กิน ลูกปลากินหน่อย อะไรได้เรานะเพื่อนคือนั่น
กูเอวตกตี
ตีนว่างั้นเลยมั้ง
หานะ
ตุ๊บตุ๊บปลาดุกปลาดุกปลาดุกเละตรงรูเลย
มัน อูวันตาแดงแปลบอยู่
เละตรงรูเลยนี่ป้ามันนี่ มันจะป้าไปว่าตัวกันโยมนี่ตุ๊บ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  ลงบักเดียว
โดนแล้วของผม ปลาดุก โอ้อยู่ในน้ำเติบบอกขึ้นมาบนบล็อกตัวเล็กมือ นี่กล้องผมได้มาแล้วนะครับ ปลาดุก
หนึ่งแต้ม
นี่ปลาดุกกูอ๋อ กินปลาดุกกูจุดเลย นั่นคือตัวนี้มันไม่เกินตาเบ็ด
เจ็บไหมว่างั้นดิลูกเต่ง
ปวด ตึงนี่ตกแต่งที่นิ้วปวดตึงนี่โอ้ย
รายวัน
2 วัน ตาคุณไปเป็นอาทิตย์นี่ก็วะ นี่ เห็นแล้วพี่ได้ ลูกจอน
ลูกปลานิดเดียว
อีรุดเลยมือ อย่าดิ้นนะอย่าดิ้นนะ ดีมากดีไม่ดิ้น ดิดอยู่นิดเดียวเลย ตัวที่สองแล้วของผม เกือบลุดไปตัวนี้ ปลาก็พอได้อยู่นะพี่นะ
ไม่เจ๋วมันไม่จับเลย
แจกอายุคนตอกเลย
ลูกยิง
ขอสรุปว่ามาดูแบตคืนนี้นะครับผมได้จ้องตัวปลาดุกกับปลาจอน มาปีก็ได้จ้องตัวเหมือนกันปลาจอนกับปลาโอน
เนี่ยดีเนี่ยดี
<laughs> ก็โอเคครับผมกดมาลุ้นกันตอนเช้าแล้วนะว่าจะได้เพิ่มเลยไหม เดี๋ยวเดินใส่เหยื่อก่อนนะครับ กดมาดูกันตอนเช้า
ลูกยอน
ตัวแต่ไหน อ่ะ ตากล้องกูเล็กมาขึ้นพี่ <laughs> เล็กจริงตัวนี้
เหล็กได้ไปก่อน
รู้นะ ปลาตัวเล็กๆพี่ช่วงนี้
เนี่ยไม่ขึ้นกรอกเดียว
ตัวตาวตัวตาวกันนะ
เนี่ยอย่างปลาดูนี่ตัวตอนนี้เม็ดไม่เลือก
ปลาโดกินนะ
ในกล้องนี่เดี๋ยวเอาอย่า
ได้มาแล้วว่าเจ้าบ่าวพี่ หนึ่งตัว ก็มาดูเบ็ดกันตอนเช้าตอนนะ เดี๋ยวเมื่อคืนเราได้คนละ2ตัวกัน ตอนเช้านี่บ่าวพี่ได้มา1ตัวแล้วนะครับ ไปดูกันต่อ
นี่กันนี่เพื่อตายเลย
ในตอนเย็นเรามาก็ก้นตอก ตอนกลางคืนเรามาก้นตอก ตอนเช้าก้นตอกลาว
ไม่เลยมาดิ
<laughs> มาจวงตอนก้นตอกตลอด
ไม่เบียเลยดิสักตัวดิ
เจ๋ไหมเลยนะ ได้หนึ่งตัวอยู่เลย คันทุดตายแล้วเบ็ดก็มาพี่ ตอนเช้าได้ปลาตัวเดียว
ได้ตัวเดียว
ฮักเลยเหมือนกันนะ ตุ่ม <laughs> มาดูเบ็ดกล้องปุ๊บกันต่อเลยนะครับ กันเล็กเบ็ดกูอยู่ ได้ไหมเหรอ ได้ ได้เลยกันเล็กได้ปลาเลย คนตัวแล้วลาพี่ว่าเช้า เอาปลาได้ตุ้งก่อน
กันนี้ด้วยนะตัวเล็กแกกูว่า ปลาโม
ได้หนึ่งตัวแล้วครับของผม ของหมาปีกันหนึ่งตัว นี่กันนี่โยกอยู่ร้านนี่พี่ อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ติดกล้องดิ
ดูเลยกันนะ
เอาร้านเลย
จนเป็นหมอกนะ เป็นหมอก
กล้องเบลอ มาแล้วครับผมตัวที่สอง <laughs> ลูกปลาช่อน
กรอกเดียว
ตัวตาวันหมดเลยนะ แต่คืนปลาดุกลงมาตัวนึง <laughs> ก็มึงไงปลาอะไรแต่คืนปลา
ปลาอุ่น
โอน ติดตุกชนิดเลย ยังปลาหม้อไม่ได้ที่กู
เนี่ยดูทุกปลาหม้อเราได้ปลาลาดก็ได้
<laughs> กินลูกเกียดนี่
อืม
จบจังปลา ไปแลกกันต่อละ กูมาม่านตอนเช้านี่
ได้ไหม
ไม่หมดเนื้อกันนี่ หนูเก้าเก้าหนูไม่รู้ปลาไหม
ปลา
ได้ลาวมันปี99อยู่ <laughs> ตัวเล็ก ลูกจอนตัวเล็กเกินตายเร็วแต่ว่า มือตายเบ็ดเนี้ยว่าปลาล่ะ
ว่ากูกินแล้วกัน ดินติดเราไม่ออก
ตัวที่สาม
โป้งเลยไหม
เอาตะปองแล้วเขาได้
ตากเอง
สามตัวเลยอะลูกจอน เพิ่งเกิด
ทิปตัวรักลูกไว้
<laughs> 10ตัวไม่ถึงหรอกลุงเพราะว่าตัวหนึ่งหนึ่งกีดก็ไม่ได้ เดี๋ยวมันต้องอย่างได้เลยอันนี้
ฐาน โอ้เกือบเยอะเลยเกือบเยอะ
ตายลาวตายลาว ตายเลยวะ
เวลางวดกี่เลย
ตัวที่สี่เลย
ใช้ไม่ต้องหลุมนี้วะ
สี่ตัวแล้วของผมตอนเช้า อันสุดท้ายก็ไม่ได้ ได้กี่ตัววะเช้า สี่ตัว
กี่ตัว
มาพี่ได้หนึ่งตัว ก็พอได้กินแล้วนะพี่นะ
อืม
ได้คนละมือกันแหละพอได้เก่งนำเกยเก่งซ่อมกัน
ตากเอง
ขอสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนลาวนะ มาตรงแบทกับบ่าวพี่สองคน ไม่ก่อยมันใดๆวันนี้ก็ได้ปลาคนละมือต้องมือนะครับได้ไม่มากนะ ปลาหน่อยเกินตัวก็ตัวเล็กๆปลา <laughs> ก็ลากันไปก่อนแล้วนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ